นี่เลยทุกคนผมจะมาบอกพิกัดเก้าอี้โซฟาอาร์มแชร์สวยๆ ที่นี่ของเขามีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลยนะครับ แบบปรับนอนไฟฟ้า ร้านของเขาก็มีด้วย ที่ร้านมีของให้เลือกเยอะมากทำให้เราเจอของถูกใจได้ไม่ยาก แถมยังกำหนดราคาสินค้าเองได้ด้วย เริ่มกันที่โซฟาจากแบรนด์ Lazy Boy รุ่น Dream Time และแบรนด์สันนะครับสองรายการนี้เปิดราคาที่ 7,000 บาทเท่านั้น เป็นหนังแท้สีน้ำตาล ปรับนอนได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ราคามือหนึ่งเกือบเกือบแสนทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนอาร์มแชร์ปรับนอนไฟฟ้าจากแบรนด์ Just เป็นหนังแท้ขนาดกำลังดี ไว้วางมุมพักผ่อนได้อย่างลงตัว ในราคาเปิดที่ 3,000 บาทเอง ส่วนโซฟาปรับนอนไฟฟ้า สีดำหนังแท้ปรับนอนได้ถึง 2 ฝั่ง ขนาดใหญ่นั่งสบาย ในราคาเริ่มต้นเพียง 3,000 บาทเท่านั้น ยังมีโซฟาปรับนอนไฟฟ้าที่เป็นเบาะผ้า อยากบอกว่าเฟอร์พวกนี้ถึงจะเป็นเฟอร์มือ 2 แต่ยังใช้งานได้และสภาพดีมากๆ รายการนี้ก็เปิดราคาเพียง 5,000 บาทครับ และโซฟาตัวนี้เป็นโครงไม้เบาะหนังแท้นะครับ ราคาก็เริ่มต้นเพียง 2,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้ก็ดูเก๋ไม่เบาเลย เก้าอี้ยกได้เป็นงานไม้นอกนะครับ จากแบรนด์ Red Easy ไม่ค่อยได้เห็นงานแบบนี้เท่าไหร่ มีตัวล็อกสำหรับโยก ดีไซน์เจ๋งๆ แบบนี้เปิดเพียง 2,000 บาทเท่านั้นครับ อาร์มแชร์แบบสไตล์มินิมอลร้านของเขาก็มีนะครับ เป็นลายดอกไม้นั่งสบายมากๆ ราคาก็เปิดที่ 2,000 บาทเท่านั้น รายการนี้เปิดที่ 3,000 บาท ได้ไปถึง 2 ตัว ดีไซน์ดีมากๆนำไปตกแต่งสไตล์มินิมอลได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ส่วนโซฟา bed ตัวนี้ถือว่าเท่มาก สามารถปรับพนักพิงให้เป็นแนวระนาบไว้สำหรับนอนได้ด้วยนะครับ ในราคาเปิดที่ 1,800 บาทเอง มาดูกันที่เก้าอี้คู่นี้กันบ้างครับ เป็นเบาะผ้าดีไซน์ของเขาเก๋มากๆเลย รายการนี้ได้ไปพร้อมโต๊ะกลางนะครับ ในราคาเริ่มต้นที่ 3,000 บาท ส่วนโซฟาตัวนี้ก็เปิดราคาที่ 5,000 บาท เป็นเบาะผ้าไปพร้อมกับหมอนอิง โซฟาสามารถแยกส่วนใช้งานได้ รายการนี้นำไปตกแต่งได้ง่ายๆ กับหลากหลายสไตล์เลยครับ และนี่เป็น daybed ที่ขนาดใหญ่มาก หมอนอิงของเขาสามารถนำไปใช้งานได้อย่างอิสระตามความต้องการ เป็น daybed ที่เก๋ไก๋สุดๆ ในราคาเปิดที่ 2,000 บาทครับเพื่อนๆ อาร์มแชร์ตัวนี้ดู colorful สุดๆ เป็นเบาะผ้าปักลายดอกไม้ สวยๆ และสีสันจี๊ดจ๊าดแบบนี้ในราคาเปิดที่ 1,800 บาทเท่านั้น ตัวนี้ก็สีจี๊ดไม่แพ้กันครับ จากแบรนด์ Index เอาไว้นั่งพักผ่อนได้อย่างสบายๆ กับดีไซน์เก๋ๆ ในราคาเริ่มต้นที่ 2,000 บาทเท่านั้นครับ รายการนี้ก็เปิดที่ 3,000 บาท ได้ไปถึง 2 ตัว เบาะผ้ากำมะหยี่ พนักพิงดึงดุมสวยๆ แบบนี้พลาดได้ไง ต่อด้วยอาร์มแชร์จากแบรนด์อีธานอาเรนเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ปักลายสวยๆ ถึงจะมีแบรนด์แบบนี้ร้านของเขาก็เปิดราคาไม่แรงที่ 2,000 บาทเท่านั้นครับ ยังมีเก้าอี้อาร์มแชร์หลังสูง เป็นเบาะผ้าปักลายดอกไม้ ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ 2,000 สวยและดูดีมากๆครับ นอกจากนี้เรายังมีเก้าอี้อีกมากมาย ทั้งเบาะผ้า เบาะหนัง สตู สไตล์มินิมอล โมเดิร์น luxury วินเทจ และอื่นๆ อีกมากมายกว่า 50 รายการ ที่นำมาให้เพื่อนๆ เลือกสรรกันได้อย่างจุใจ และเพื่อนๆ ที่อยากจะได้เฟอร์ดี ราคาไม่สูงต้องที่นี่เลยที่ 777เฟอร์นิเจอร์มือ 2 เท่านั้น
ใครที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมประมูลกับทางร้าน เพียงสแกน QR Code เพื่อเข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ สามารถทักแชทถามแอดมินได้เลย